Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็วันนี้จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งที่ซื้อมานานมากแล้วล่ะ แล้วก็เพิ่งอ่านจบสักประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้คิวหนังสืออ่านจบรอรีวิวในพอดแคสต์ยาวยาวเหยียดเลยนะ หนังสือชื่อว่า Let's Get Visible นะครับ เขียนโดยคุณเดวิดกอแรนนะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย สนใจเรื่องของการทำ หนังสือ ผ่าน Amazon นะครับคือหนังสือเขียนโน้ตบอกว่าเป็น how to get noticed and sell more books นะ ก็ คนเขียนเนี่ยเขาทำหนังสือผ่าน Amazon แล้วก็ประสบความสำเร็จเสียงหายไปเลย แล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยหยิบหยิบมาอ่าน ต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่าง Amazon เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่า รีวิวแล้วจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวแทรกไปด้วย เพราะว่าผมมีหนังสือใน Amazon อยู่ สาม เล่มนะถือถือโอกาสโฆษณาแฝงไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ หนังสือเล่มแรกชื่อ The Last Jigsaw Piece for Success นะครับ เล่มแรกเนี่ยเป็นเล่มที่ผมแปลมาจากหนังสือ จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายแห่งความสำเร็จ ซึ่งออกมานานหลายปีแล้วนะครับเล่มเล่มเล่มนี้นี่มีความพิเศษนิดนึง เพราะว่าตอนแปลเนี่ยก็พิมพ์ออกมาเป็นเล่มด้วยนะครับ แล้วก็พอพิมพ์เป็นเล่มแล้วเนี่ย ก็มันวางจำหน่ายที่ไหนในประเทศไทยไม่ได้นะ เพราะว่า ซี เอ็ด เขาไม่ได้รับหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน Asia Book กับพี่นกคุนิยะเนี่ยติดต่อไปก็เขาก็เราคงเป็น independent writer อ่ะเขาคงอยากจะดีลกับสำนักพิมพ์ใหญ่ๆของฝรั่งนะครับ ก็เข้าใจได้นะ อันนี้อันนี้ผมเข้าใจได้เขาก็ไม่ได้รับวางจำหน่าย ก็เลยอาศัยว่าทางบ่งทางเพจไปนะครับ ต่อมาเนี่ยคิดว่าเออจริง Amazon มันมีคล้ายๆเป็น อีบุ๊กนะครับ แล้วก็มี print on demand นะครับ ก็เลยเข้าไปเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เข้าไปเอา ทำหนังสือวางขายที่ Amazon แล้วโหดีใจมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยไปจ้างคล้ายๆที่ปรึกษา มันมีบริษัทลูกของ Amazon บริษัทหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ รู้สึกจะยุบไปแล้วนะ ชื่อ Creative Space ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ให้เขาช่วยทำทำอีบุ๊กให้นะครับ ต่อมาเนี่ยเวลาก็ผ่านไปนะ ถามว่ายอดจำหน่ายใน Amazon เนี่ยมันแบบโหบูมมากเลยโหเยอะแยะมากไม่เลยครับ ต้องต้องเรียนตรงๆ แบบบอกแบบไม่อายว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเอ่อผมจะได้เงินบันพอพอ พอเขาเรียกว่าอะไรนะส่วนแบ่งคือ Amazon จะมีมีอัตราส่วนแบ่งผมจำเอาตรงๆจำจำตัวเลขไม่ได้ด้วย เอ่อเหมือนกับ Amazon หักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับของ e-book เนี่ยกับของเป็นเล่มด้วย แต่แต่จำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนานแล้ว ก็พอมันครบ หนึ่งร้อย เหรียญก็จะส่งเช็คมาที่บ้าน แล้วเราก็เอาเช็คไปไปฝากนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ทุกเดือนอะไรเงี้ยนะครับ นานๆจะส่งมาที เพราะว่ามันก็มีคนสั่งนานๆสั่งกันทีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ ก็ถ้าร้อยเหรียญก็พอสมควรนะเนาะก็สาม สามสี่พันอะไรเงี้ยประมาณนั้น ก็ก็พอได้พอได้ ต่อมาเวลาผ่านไปเนี่ยผมก็ไปออกหนังสือเล่มที่ สอง อันนี้ก็เป็นหนังสือแปลเหมือนกันนะครับ แปลมาจากหนังสือความลับของการวัดผลนะครับ แต่ผมเปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็น What Gets Measured Gets Done รอบที่สองเนี่ยเป็นรอบที่ต้องเรียกว่าต้นทุนในการทำน้อยกว่ารอบแรกเยอะ เพราะว่ารอบแรกเยอะเนี่ยรอบแรกเนี่ยไปพิมพ์ สามพัน เล่มพิมพ์เองนะครับ ต้นทุนเยอะนะครับ แล้วก็แถมยังไป ไป จ้างบริษัทที่ทำอีบุ๊กอีกที่นู่นก็ จำจำไม่ผิด สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็มีต้นทุนเพิ่มอีกนะครับ แต่เล่มที่สองเนี่ยตัดสินใจไม่ไม่ได้พิมพ์เลยนะครับ ไม่ได้พิมพ์เลยก็ทำเป็นอีบุ๊กแล้วก็เป็น Print on Demand ใน Amazon นะครับ ตอนนั้นไม่ได้วางจำหน่ายแบบในพงในเพจอะไรทั้งสิ้นอยากทำแค่นั้นเองนะครับ ก็ก็โอเคระดับหนึ่งนะครับโอเคระดับหนึ่งเนื่องจากต้นทุนไม่มีเยอะ เพราะว่าเราอาจจะมีต้นทุนค่าแปลนะครับ ผมผมก็จ้างแปลนะครับ เพราะนั้นเนี่ย นอกนอกจากนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไร ที่ซับซ้อนนะครับ ก็ ก็มีแค่นั้นเองนะครับ ก็วางจำหน่ายที่ Amazon เป็น e-book หรือจะพิมพ์มาเป็นเล่มก็ต้องเป็น Print on Demand แล้วเล่มล่าสุดที่ทำก็เป็นโมเดลแบบเล่มที่ สอง คือทำเองหมดเลยนะครับทำไฟล์ไฟล์เฟยเองหมดเลยนะครับใน แล้วเดี๋ยวนี้ Amazon เนี่ยมันมีแบบ เออออกแบบปกให้ด้วยนะนะไฟล์ไฟล์ก็ทำ Word ไฟล์เนี่ยทำเป็น พี ดี เอฟ ไปโหลดขึ้นไป แล้วก็อ่านอ่านผ่าน Kindle ผมว่ามันก็อ่านออกโอเคระดับหนึ่งเลยล่ะ คืออ่านแล้วไม่ไม่รู้สึกแย่นะครับ ไม่รู้สึกว่าแบบด้อยกว่าคนอื่น เพราะว่า อีบุ๊กจริงๆมันไม่ต้องการความหรูหราอยู่แล้ว มันไม่ต้องการรูปเลิฟอะไรมากมายอยู่แล้ว เล่มที่สามเนี่ยก็คือมันมาจากหนังสือ พัฒนาองค์กรและชีวิตด้วยแนวคิด โอ เค อาร์ แต่ผมเปลี่ยนชื่อเป็น The Little Book of โอ เค อาร์ นะครับ ก็อยู่ใน Amazon สาม เล่มนะ เล่มที่สามเนี่ย ตอนแรกก็ใช้ปกอัตโนมัติ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็ล่าสุดก็เลยจ้างผู้เชี่ยวชาญคนทำปกให้ทำง่ายๆให้ให้สักปกหนึ่งนะครับ เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็โหลดขึ้น Amazon นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ สาม เล่มนะครับ เผื่อใครสนใจจะซื้อเป็น อีบุ๊กนะครับ ซื้อเป็นเล่มก็ได้แหละ ถ้าซื้อเป็นเล่มเนี่ย ถ้าถ้าเป็นเล่มแรกนะ The Last Jigsaw Piece for Success เนี่ยลอง inbox มาเพราะว่าผมมี hard copy เหลืออยู่ แต่เหลืออยู่ไม่มากแล้ว สามพัน เล่มตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ไม่ถึงร้อยเล่ม น่าจะเป็นหลักหลักประมาณหลักสิบอะนะครับ แต่ว่าเล่มที่ สอง กับเล่มที่ สาม เนี่ย คือ What Gets Measured Gets Done เนี่ยกับ The Little Book of โอ เค อาร์ ถ้าอยากได้เป็นเล่มรบกวน inbox ได้ไหมครับ จะสั่งพร้อมๆกันนะครับ เพลินตอนนี้เนี่ยเปิดเทอมแล้วก็มีลูกศิษย์หลายคนอยากจะซื้อหนังสือก็เลยจะคิดว่าจะเราจะสั่งหนังสือไปพร้อมๆกัน ผมจะได้ไม่ไม่คือเราคนสั่งอ่ะผมคิดว่าถ้าไปสั่งเล่มนึงเนี่ยมันมันเสียค่าส่งแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเป็นแค่ค่าค่าพิมพ์หนังสือ ซึ่งผมพยายามให้มันถูกสุดนะ แต่ว่าทาง Amazon เขาก็มีค่าขั้นต่ำว่าถ้าต่ำกว่านี้เขาจะพิมพ์ให้ไม่ได้อะก็ก็เอาขั้นต่ำที่เขา require นั่นแหละ เพราะนั้นก็จะชาร์จเฉพาะค่าค่าพิมพ์หนังสือค่าส่งจะไม่ชาร์จนะ ผมถือว่าผมผม ไม่ได้ไม่ผมคิดว่าคงไม่เยอะมากหรอกนะครับ หมายถึงว่าไอ้จำนวนคนสั่งมันคงไม่เยอะมากมาย ผมจะได้สั่งมารอบเดียวแล้วก็ค่าส่งผมผมจ่ายเองนะครับในในส่วนของค่าส่งนะครับ ก็ กลับมาที่หนังสือนะ อันนี้เล่าประวัติให้ฟังซะยาวเลยนะครับ คือหนังสือเนี่ยคือ Let's Get Visible เนี่ยคุณเดวิดกอรานเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เขียนหนังสือผ่าน Amazon มาหลายเล่ม แล้วเขาก็รู้ trick ของ Amazon นะครับ คราวนี้สิ่งที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยก็คือการใช้ประโยชน์จากจาก trick เหล่านั้นนะครับ เขาเริ่มต้นอธิบายหนังสือของเขานะครับว่ามีวัตถุประสงค์ให้คนที่เขียนผ่าน Amazon เนี่ยได้รู้จักแนวคิดหรือ trick พวกนี้นะครับ ผมจะ recommend ผ่านหนังสือแล้วก็ จะเเล่าประสบการณ์แทรกไปด้วย เพราะว่า จากจากประสบการณ์ที่มีหนังสือผ่าน Amazon มา สาม เล่มด้วยนะครับ ว่ามัน work ไม่ work ยังไงนะ เรื่องแรกนะบทแรกคือ Amazon Sale Rank บอกได้เลยว่า Sale Rank เนี่ยส่งผลเยอะมากนะครับ ในหนังสือเขาเล่ารายละเอียดว่ามีวิธีการคิด Sale Rank ยังไง ผมให้เป็นเป็นไอเดียแต่ว่าโน้ตไว้นิดนึงนะครับ ตัวเลขพวกนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการคิด Sales Rank ของ Amazon ก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอด เราก็ไม่รู้ว่าวันที่ ท่านฟังผมวันนี้เนี่ยวิธีการคิดของ Amazon ยังคงเป็นเหมือนกับที่หนังสือเล่มนี้คิดหรือเปล่า แต่เอาเป็นไอเดียครับว่าถ้าคุณอยากจะได้ rank อันดับหนึ่งถึงห้า คุณต้องขายหนังสือให้ได้ สามพันห้าร้อย เล่มต่อวันขึ้นไป เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นด้วย สามพันห้าร้อย เล่มต่อวันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าขนาดเราขายที่ประเทศไทยเนี่ยเอาเอาตัวเลขคร่าวๆเนี่ยผมพิมพ์มาทีนึงอ่ะ ประมาณ ห้าพัน เล่ม ใช้เวลาพอสมควรเลย บางเล่มถ้าจะขายดีหน่อยก็อาจจะหมดเร็ว บางเล่มเนี่ยใช้เวลาเป็นปีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไอ้นี่ต่อวันเนี่ยคุณแต่นั่นคืออันดับหนึ่งของ Amazon ไง มันขายทั้งโลกไง แต่ถ้าเป็นอันดับห้าถึงสิบเนี่ยประมาณ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย เล่มต่อวัน ถ้าอยู่อันดับ สิบถึงยี่สิบเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง สองพัน บวกนะครับ ถ้าอันดับ ยี่สิบถึงหกสิบห้าเนี่ย แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้าอันดับ แปดสิบเนี่ยเขาเขาเอามาคร่าวๆนะ ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เล่มต่อวันครับ ถ้าอันดับ เก้าสิบเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ เล่มต่อวัน แต่ถ้าคุณอยู่อันดับอ่ะผมผมไม่ไล่หมดนะ อันดับ หนึ่งพัน เนี่ยร้อยเล่มต่อวัน เพราะนั้นอันดับ หนึ่งพัน ก็หรูหราแล้วนะ ถ้าอันดับ หนึ่งแสน เนี่ยคือน้อยกว่า หนึ่ง เล่มต่อวัน อ่ะคราวนี้เปิดเผยอาจารย์อันดับที่เท่าไหร่ อันนี้เปิด Amazon โชว์เลยนะ แต่แต่ผมหาไอ้อันดับของ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เป็นเล่มๆที่แบบ hard copy ไม่เจอผมเจอแต่อันดับของ e-book นะ e-book อันดับ สอง ล้านครับ สอง ล้านนี่แบบ มันต้องขายได้น้อยกว่า หนึ่ง เล่มต่อวันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับ เช่น อ๋อ นี่นี่มันมีมันมี rank แยกด้วย ถ้าเป็นเฉพาะเจาะจง e-book ใน Kindle Store เนี่ย ในกลุ่มของ Personal Money Management เนี่ยอยู่อันดับ สองพันหนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ด แล้วถ้าเป็นแบบ hard copy เฉพาะเจาะจงนะ เป็น books นะ อยู่ใน Budgeting and Money Management อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ นี่คืออันดับของหนังสือที่ชื่อว่า The Last Jigsaw Piece for Success คราวนี้มาดูหนังสืออีกเล่มที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ What Gets Measured Gets Done นะครับ ที่เป็น อีบุ๊กนะครับ อยู่อันดับ สามแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ดีกว่า The Last Jigsaw Piece นะ ถ้าอยู่ใน category ของ Business Production and Operation หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถ้า Production and Operation หกร้อยสิบเอ็ด และถ้า Business Management วงเล็บ Kindle Store เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ นะ คราวนี้ถ้าไปหนังสือเล่มล่าสุดที่มีก็คือ The Little Book of โอ เค อาร์ นะครับ The Little Book of โอ เค อาร์ เนี่ย ถ้าเราดู ranking นี่เปิดเปิดดูไปด้วย บอกไปด้วย ranking ของ overall ใน Kindle Store เนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่ม Strategic Management คือ หกร้อยสิบห้า อยู่ในกลุ่ม Business System and Planning หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และกลุ่ม Strategy and Competition หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คือถามว่ามันสูงหูเวอร์วังไหมก็ไม่ แต่ถามว่าเออแอบแอบแอบภูมิใจหรือเปล่าก็นิดหนึ่งนะ เพราะหนังสือ Amazon เยอะนะ แค่ติดอันดับประมาณนี้เนี่ยใน category นี้เราก็ดีใจละ อย่างอย่างเอ่อบางเล่มนะ อย่างอย่าง The Little Book of โอ เค อาร์ เนี่ยที่เมื่อกี้พูดอันดับเนี่ยเป็นของ Kindle ถ้าเป็นหนังสือเป็นเล่มเนี่ยอันดับ หกแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันดับ หนึ่งพันห้าสิบสาม ใน Strategy and Competition สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ใน Strategic Business Planning แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ใน System Planning นะครับ หรือ uh, What Get Measure Gets Done เนี่ย ถ้าเราดู กลุ่มของหนังสือเนี่ย อยู่อันดับ สี่ ล้านเลยนะ สี่ล้านสองแสนหกพันสามร้อยสิบเอ็ด นะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ใน Production and Operation แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ใน Business and Management อันนี้เป็น What Get Measure Get Done ที่เป็น Book นะ เมื่อกี้อะไรนะ The Last Jigsaw Piece for Success นะครับ ถ้ามันเป็นอันดับของ Book Book ไม่มีไม่ไม่ไม่ขึ้นอันดับแฮะอ่ะผมผมเป็นไอเดียแต่ว่าบทนี้เนี่ยเขาจะบอกว่ามันง่ายมากเลยที่คุณจะขายหนังสือได้เยอะถ้าเกิดคุณอยู่อันดับที่สูงนะครับนะอีกเรื่องหนึ่งเวลาคุณทำ Amazon เนี่ยมันจะมี recommendation engine ใครซื้อหนังสือผ่าน Amazon เนี่ยก็คงพอจะทราบนะครับว่าเวลาเขาจะบอกว่าถ้าคุณดูหนังสือนี้แล้ว คุณจะชอบหนังสือเล่มนี้ เพราะนั้นเนี่ย ในนี้เขาก็จะบอกครับว่าเออจะทำยังไงให้คุณแบบได้ถูก recommend นะครับ หลาย ๆ อย่างอาจจะไม่ work แล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าพอพอได้รับการ recommend เนี่ยมันมันขึ้นมาให้ สมมุติว่าสมมุติ โอ เค อาร์ เนี่ยใครเข้าไปในหนังสือ John Doerr เนี่ย uh, what um, measure what matters แล้วเจอ recommend เป็น The Little Book of โอ เค อาร์ รับรองผมขายดีแน่นอน เพราะเวลามันซื้อเนี่ยมันไปเหมือนแบบเขาจะขายพ่วงกับ John Doerr แต่เราไปบังคับเขาไม่ได้นะ มันต้องทำให้หนังสือเรา popular ระดับหนึ่งบทที่ สาม เรื่อง bestseller list นะครับว่าการติด bestseller เนี่ยทำยังไงนะครับทำให้คนรู้จักเราทำยังไงนะครับ บทที่ สี่ ซึ่งตอนต่อเนื่องคือการเลือก category ที่มันถูกต้อง เขาบอกว่ามันมันมีแบบข้อดีข้อเสียคือการเลือก category ที่มันตรงกับกับหนังสือเราก็ทำให้หนังสือเราเนี่ยถูก search หาง่าย ถ้าสมมุติว่าคุณไปทำ category The Little Book of โอ เค อาร์ ไปทำ category เป็นนิยายอย่างเงี้ยเขาก็จะ search ไม่เจอเราอะเพราะว่าเราไม่ใช่นิยายไงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่ในกลุ่มที่มัน popular มากๆ คุณก็อยู่อันดับท้ายๆ ไม่ได้อยู่หน้าแรก เพราะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในกลุ่ม niche หน่อย แต่คุณจะอยู่หน้าแรกๆ ก็ต้อง trade off เอา เพราะว่ากลุ่ม niche ก็คือกลุ่มเฉพาะเจาะจงนะครับ พอมันเป็นกลุ่มเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันมันก็ คือเวลาขึ้นมาเราก็จะขึ้นอยู่ top ได้ง่ายเพราะคู่แข่งเราน้อยไงนะครับแต่ถ้าเฉพาะเจาะจงมากเกินไปบางทีก็หาไม่เจอ บทที่ ห้า นี่คือ top rate top rate เนี่ยคือคนมาอ่านเราแล้วเราให้ดาวเราอะอย่างหนังสือหลายเล่มของผมนะครับก็ก็จะมีคนซื้อแล้วก็มีคนมาให้ดาวอย่างอย่างอย่าง The Last Jigsaw Piece for Success นี่ ห้า ดาวเลยนะ แต่เพียงแต่เรตติ้งผมไม่ไม่เยอะไง นี่ถ้าเกิดใครอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วแบบอยากเข้าไปช่วย rate นี่จะขอบคุณมากเลยนะครับ มันมีคน rate อยู่ แปด คนเองที่เขียนนะครับ บางเล่มก็ไม่ค่อยมีคน rate นะครับ แต่ก็เข้าไปเข้าไปช่วย rate เนี่ยมันจะช่วยทำให้หนังสือเราน่าสนใจมากขึ้น เอาเอาเรียนตรงๆนะนี้เล่าให้ฟังว่า หนังสือผมอะเวลาผมเข้าไปเลือกเนี่ยสมมุติว่ามันเป็นหัวข้อแล้วผมไม่รู้จักว่าเรื่องนี้เล่มไหนดีเนี่ยผมดูดูจำนวนคน rate นะดูจำนวนดาวด้วยแต่ดูจำนวนคน rate ด้วย ถ้าคน rate เป็นร้อยอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าดีว่ะ แล้วดาวดีด้วยนะไม่ใช่ หนึ่ง ดาวแล้วคน rate เป็นร้อยนี่คือห่วยแน่นอน สมมติ สี่ ดาว ห้า ดาว แต่คน rate สองร้อย คนเนี่ยผมซื้อเลย กับอีกอันนึงเนี่ยมี สี่ ห้า ดาวเหมือนกันคน rate อยู่ สอง คนเงี้ยอาจจะอาจจะลังเลหน่อย ถ้ามันหัวข้อเดียวกันนะเพราะฉะนั้นการ rate จะช่วยได้เอ่อหลายหลายมีนักเขียนหลายคนเนี่ยเขียนมาหาผมนะครับบอกว่าช่วยอาจจะเป็นนักเขียนที่ไม่ได้ดังไม่ใช่มัลคอมแกดเวลอะไรแบบนั้นนะอันนั้นเขาไม่เขียนมาหาผมหรอกเขาก็เพิ่งเขียนเขาก็บอกว่าช่วยอ่านหนังสือเล่มนี้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาให้อ่านฟรีเลย แต่ว่าอ่านเสร็จแล้วช่วยไปเขียน recommendation จะเขียนว่ายังไงก็ได้นะช่วยเขียนก็มีนะครับ ผมก็เลยบอกเขาบอกว่าขอบคุณครับงั้นอ่านหนังสือผมด้วยแล้วเขียนด้วยสสลับกันได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ยินดีนะเขามาเขียนหนังสือให้ผมด้วยนะเขามาเขียน rate ให้ผมด้วยนะ อ่ะ อันที่ หก นะบทที่ หก คือ Hot New Release คือหนังสือที่ออกใหม่ๆเนี่ย Amazon ก็พยายามจะโปรโมทแต่ว่าถ้าโปรโมทแล้วมันขายไม่ได้นะ ก็เขาก็จะ downgrade ลงมานะก็มันก็เป็นแค่ช่วงฮันนีมูนช่วงหนึ่งนะครับที่ที่ถูกโปรโมท อีก rank หนึ่งอัน rank นี้ผมไม่ค่อยได้ติดตามไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่าคือ Mover and Shaker นะครับก็คือ Top Top ร้อย List เหมือนกันนะครับ Top ร้อย นะครับแต่ว่าเขา rank จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นในเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะนั้นถ้าเกิดคุณทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะได้ขึ้น rank นี้จำนวนมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่ว่าถ้าเกิดคุณเพิ่มขึ้นได้เยอะในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็ขึ้น rank นี้ นั้นบทที่ แปด เขาก็พูดถึงเรื่องของความแบบ popularity นะทำยังไงให้หนังสือเราเนี่ยเป็นที่นิยม แล้วเขาก็มีวิธีการคำนวณไอ้ไอ้ popularity ต่างๆ เล่าให้ฟังว่า Amazon เนี่ยใช้วิธีไหนในการโปรโมทหนังสือให้ได้รับความนิยมอันนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านเอาเองนะ กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Search ใน Amazon ผมแนะนำข้อนี้นะว่าเวลาเราเราเราใส่หนังสือไปเนี่ยควรใส่ keyword ให้ดีนะ เพราะว่าถ้าใส่ keyword ดีมันจะ search เจอ ยังยังหนังสือผม The Little Book of โอ เค อาร์ เนี่ย ถ้าใส่คำว่า โอ เค อาร์ เนี่ย มันต้องเจอหนังสือเรา ถ้าไปใส่ โอ เค อาร์ แล้วไม่เจอเนี่ยคุณรับประกันได้เลยคุณขายไม่ออก เพราะฉะนั้นชื่อหนังสือบางทีมันต้องมี keyword ด้วย และตัว keyword เองนะครับ มันต้องให้มันให้มันลิงก์อะ search what get measure get done เนี่ย ผมก็พยายามว่าถ้า search คำว่า measurement performance measurement แล้วควรจะเจอนะครับ คราวนี้ในบทถัดไปเขาก็พูดถึงเรื่องของการการแบบทำยังไงให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งซึ่งเอาตรงๆส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรอก ไม่งั้นก็ยอดขายก็เป็น best seller ของ Amazon ไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าแล้วก็มันเป็นบทสั้นๆ ก็มีไอเดียต่างๆนะครับ ก็ต่อยอดมาเลยครับบทที่ สิบเอ็ด คือแจกฟรี คนเอ้าจะขายแล้วไม่แปลกแจกฟรี ก็บอกว่าไอ้ไอ้การแจกฟรีเนี่ยมันกระตุ้นทำให้เกิด interest ทำให้คนสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นอีบุ๊กฟรีในในบางช่วงนะครับ ผมเคยทำแล้วก็มียอดดาวน์โหลด แล้วก็มันทำให้ ranking ของเราเพิ่มขึ้นนะ ความขึ้นมาหน้าแรกเลยอะตอนนั้นนะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ The Last Six for Peace ขึ้นอันดับหนึ่งของหมวดเลย ซึ่งถ้ามันฟรีอะคนก็ไปสนใจนะ ผมก็ไปแชร์ใน Facebook อะไรเงี้ย แต่มันฟรีได้ไม่นานนะ Amazon ไม่ได้ให้ฟรีตลอดไป และจริงๆ การขายเนี่ยเราอาจจะขายได้หลายที่นะ ขาย Amazon ขาย Apple ขาย Kobo ขายอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ละที่มันก็จะมี policy ว่าคุณจะฟรีได้ไหมเราจะฟรียังไง คือถ้าเป็น Amazon ฟรีแล้วที่อื่นจะฟรีด้วยได้ไหม เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเทคนิคนะ ส่วนส่วนใหญ่ผมก็ไปไปโฟกัสที่ Amazon เป็นหลักแหละนะครับ Amazon ก็จะมีโปรแกรมที่เรียกว่า เค ดี พี Select นะครับ ให้อ่านฟรีสำหรับคนที่เขา Subscribe อันนี้นะครับ ให้ยืมได้ แล้วใครที่เข้าไปใน เค ดี พี Select ก็ต้อง Exclusive ก็คือต้องอยู่ต้องอยู่ในที่นี้ที่เดียวนะครับ เขาก็บอกว่าวิธีนี้ก็ work เหมือนกันนะ เข้าไปใน เค ดี พี Select เนี่ยเราก็จะแบบทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของการ run ไอ้เรื่องฟรีเนี่ย ทำยังไงให้คนรู้จักนะครับ เริ่มตั้งแต่การให้ข่าวนะครับตามสื่อต่างๆนะครับ การแชร์การอะไรอย่างเงี้ยที่จะทำให้คนสนใจนะเขาก็มีสื่อให้ แล้วพอฟรีแล้ว สักระยะหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องไม่ฟรีนะนะครับ มันก็จะต้องแบบ มีราคาขึ้นมานู่นนี่นั่นนะเพราะนั้นคนก็จะได้ไม่ใช่ว่าฟรีตลอดไปนะครับ ยังมีบทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งราคานะครับ เราก็คงต้องทราบนะครับว่าราคาเนี่ยมันต้องสะท้อน ถึงต้นทุนถึงอะไรก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละคนนะครับว่าเราจะตั้งราคาแบบไหนที่มันเหมาะสมนะครับ ผมก็พยายามตั้งให้มัน cover ไอ้ไอ้ อะไรนะต้นทุนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าบางอย่างก็คือคือตอนนี้นะกลยุทธ์ผมเนี่ยอันนี้เล่าให้ฟังส่วนตัวคือผมก็ตั้งให้มันต่ำสุดเท่าที่จะทำได้แหละนะครับก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมากมาย แต่ว่าก็ไม่ถึงกับขาดทุนนะแล้วถ้าเกิดคุณเป็น print on demand เนี่ยต้องต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาเขามี minimum นะเพราะเขาต้อง print เขามี cost เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเขาเราก็ต้องได้ส่วนแบ่งในการขายด้วยเขาคำนวณแล้วว่าห้ามต่ำกว่าเท่านี้คุณก็ตั้งได้ได้ได้ minimum เท่านั้น ผมก็พยายามตั้งให้มัน minimum อะครับ แต่ข้อดีของการตั้งราคาแบบ print on demand หรือว่าเป็น e-book คือคุณเปลี่ยนราคาคุณได้ตลอด ไม่เหมือนหนังสือที่พิมพ์ขายตามร้านนะ คุณไปเปลี่ยนราคาไม่ได้นะ อีก part หนึ่งที่หนังสือเล่มนี้เขาพยายามจะโฟกัสก็คือการ advertise นะครับ advertise เนี่ยมันทำให้คนรู้จักหนังสือเรานะครับ เริ่มตั้งแต่ในไซต์เว็บไซต์ดังๆต่างๆนะครับเขามีเว็บไซต์ list ให้ดูเลย แต่ว่าส่วนใหญ่เว็บไซต์พวกนี้มันเป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศนะ ผมก็ไม่เคยใช้บริการเว็บไซต์แบบนี้นะครับเขาบอกว่า advertise แล้วเนี่ย เออเล่าให้ฟังของ Amazon ก็มีนะ ให้โปรโมทหนังสือตัวเราเองเนี่ย จ่ายไปแล้วผมลองหมดเนี่ย ผมอยากดูว่ามันทำยังไงแบบไหนนะครับ ก็ ส่วนตัวมันก็ดีระดับหนึ่งแต่ไม่ไม่ได้ impressive มากมันมันผมว่ามันขึ้นอยู่กับหนังสือด้วยแหละนะครับ ก็ advertise แล้วลองดู traffic ว่ามีคนเข้ามาใน Amazon มากน้อยแค่ไหนนะ ไปดู mailing list ไปดู Facebook ไปดู result เอาง่ายๆเนี่ยผมผมคิดเร็วๆเนี่ย Facebook ก็ได้นะ แล้วลองดูดิว่ายอดยอดขายเราเพิ่มขึ้นไหมเนี่ยเราเราโฆษณาผ่าน Facebook Page ของเรานะครับ หรือเราจะมีการทำโปรโมชั่นอย่างที่บอกลดราคาโน่นนี่นั่นเนี่ยแล้วลองไปดูซิว่ามีคนมาดาวน์โหลดเรามากน้อยแค่ไหน ใน Amazon มันจะมีสถิติพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ายอมรับว่าหลังๆ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เข้าไปดูสถิติอะไรมากมายหรอกนะ เอ่ออีก part หนึ่งเป็นเรื่องของการ launch นะเขาบอกว่าเขาทำแม้กระทั่งทำ mailing list เลย ว่าเอ่อ mailing list ก็คล้ายๆว่าใครสนใจเนี่ยกดติดตามเราได้ใช่ไหม ในตอนนี้ผมมีบล็อกบล็อกชื่อ Nopadol's Story มีมานานละ ใครสนใจอันนี้ประชาสัมพันธ์เพิ่มอีก เข้าไปใน w w w nopadolstory com nopadolstory com เข้าไปแล้วกด subscribe ได้เลยนะ สิ่งที่ท่านจะได้คือเวลาผมเขียนบทความใหม่ๆ มันจะเข้าไปเตือนในอีเมลท่าน คนบอกโอ้ยเกลียดอีเมลเยอะ ผมไม่เขียนบ่อยขนาดนั้นหรอกครับ คือตอนนี้จริงๆ สัปดาห์ละครั้งก็ถือว่าบ่อยแล้วนะครับ แต่ท่านจะไม่พลาดบทความนะครับ แต่ผมก็จะมี mailing list ของผมที่ที่ท่านกด subscribe กดตามอย่างเงี้ย แล้วพอเราออกหนังสือเนี่ยเราก็เขียนเขียนเข้าไปใน mailing list ก็ได้นะครับ การทำการออกหนังสือเนี่ยผมคิดว่าเป็นทั่ว ๆ ไปแหละ ก็คือเราต้องทำให้คนรู้จักอย่างผม ผมก็จะแชร์ใน Facebook ส่วนตัว ผมก็จะแชร์ในพอดแคสต์ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้โปรโมทแบบ เวอร์เวอร์วังอลังการนะครับ ให้คนสั่งหนังสือผมอาจจะมีการยิง ad บ้าง แต่ว่าการยิง ad ผมก็ไม่ได้แบบ ยิง ad ตลอดไปนะครับ อาจจะเป็นช่วงสั้นๆ สัปดาห์หนึ่งเงินจ่ายแบบหลักร้อยหรืออย่างมากก็พันต้นๆนะครับ เท่าที่ผมจ่ายนะ ผมไม่จ่ายเป็นหลักหมื่นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีหลายช่วงหลายตอนอาจจะมีบ้างนะครับ บางช่วงบางตอนนะ ก็จะเป็นการโปรโมททำให้คนเนี่ยรู้จักหนังสือเรา อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะหนังสือใน Amazon นะ หนังสือทั่วไปก็ทำได้นะครับ อีกบทหนึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆคุณขายที่อื่นด้วยก็ได้นะ คุณจะไปขายที่ร้านหนังสือขายที่ที่นู่นที่นี่นะครับ คุณก็ต้องดูว่าเขาเปิดรับหรือเปล่า แล้วก็ไอ้ที่คุณทำกับ Amazon เองเนี่ย คุณได้แบบ เป็นเป็นโปรแกรมที่มันต้องขายเฉพาะ Amazon หรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งอย่าง เค ดี พี Select ของ Amazon เนี่ยไปขายที่อื่นไม่ได้นะ แต่คุณก็จะได้ benefit หลาย ๆ อย่าง ได้ ได้ ส่วนแบ่งหลาย ๆ ส่วนแบ่งนะครับ และอันสุดท้ายก็บอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันสำคัญแหละ เรื่องการตลาด เรื่องการขาย เรื่องเรื่องการวางอะไรต่างๆ แต่ที่สำคัญที่สุดในฐานะนักเขียนคือการเขียนครับ นั้นเขียนเยอะๆครับ บางคนบอกเขียนแล้วไม่เห็นมันบูมเลย ไม่บูม มันมันมันไม่ใช่เขียนครั้งเดียวมันจะบูมนี่หว่า เขียนแล้วคุณก็ลองเขียนอีกครับ ผมเขียนมาสามเล่มมันก็ไม่ได้แบบหรูหราฟู่ฟ้าทุกเล่มนะ ตอนนี้เขียนภาษาอังกฤษเสร็จอีกแล้วเล่มหนึ่งอย่าเรียกว่าเขียนเลยแปลจากภาษาไทยนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวมีมีโอกาสคงลงอีกอ่ะ นั้นวันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับ ถือว่าผมเอาเรื่องหนังสือที่ชื่อว่า Let's Get Visible ของเดวิดกอรานเอามาเล่าให้ฟังนะครับ บวกกับประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำหนังสือลง Amazon นะครับ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ สาม อันเผื่อใครอยากไปซื้ออีบุ๊กมาอ่าน หรือใครมีอยู่แล้วรบกวนเข้าไปเขียนรีวิวให้หน่อยก็จะขอบคุณมากนะครับ หนังสือเล่มที่ สาม The Little Book of โอ เค อาร์ เนี่ย เป็นเล่มที่เพิ่งเปลี่ยนปกใหม่นะครับ ก็น่าจะ สวยขึ้นน่ะเดาเอานะครับ ก็ก็ดีใจสำหรับนักเขียนที่มันมีหนังสือออกมาแบบนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หรือใครจะช่วยแชร์กับคนอื่นก็ได้นะ บอกไม่อยากอ่านแต่ว่าเพื่อนผมน่าจะอยากอ่านก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.